กลับมากันในช่วงที่ 2 เราจะมาเจาะลึกคนธุรกิจกับ เป็นนักธุรกิจหนึ่งคนในแวดวงของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ตอนนี้อยู่กับผมกับพี่ม่อนคือคุณ Kitichai Taechangamlert คุณ Kitichai สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็เมื่อกี้ตอนเบรกที่ 1 เราคุยกับนักวิเคราะห์เรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นของ
อสังหา
กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ อยากให้คุณ Kitichai ช่วย เพิ่มเติมในส่วนของการลงทุนในอสังหาโดยตรงเนี่ยครับ
คืออสังหาริมทรัพย์จากประสบการณ์ของผมเองเนี่ยผมลงทุน2ตัว2แบบคือมีลงทุนพวกอสังหามือสองกับอสังหามือแรก อสังหามือสองก็ผมก็มาจากการไปประมูล ทรัพย์ที่กรมบังคับคดี ก็ <coughs> ผมเริ่มทำมาเมื่อ11ปีที่แล้ว11ปีตอนที่ทำตอนนั้นน่ะ ผมเรียกว่ามันเป็น Blue Ocean คือตอนนั้นยังมีคู่แข่งน้อย ประมูลออกมาแล้วก็ถือไว้ไม่นานก็ขายแล้วก็ได้กำไรค่อนข้างดี แต่ปัจจุบันเนี่ยความที่พอคนรู้จัก ว่ามีการประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีเยอะขึ้น อะไรก็ตามพอทุกคนรู้ว่ากำไรดี ทุกคนก็แห่กันมาทำก็เหมือนเค้กก้อนหนึ่งที่เคยมีคนถือมีดปังตอจะมาหั่นเค้กเนี่ยไม่กี่คน แต่ พอมีคนมามากขึ้น ก็หมายว่าเค้กที่แต่ละคนที่จะได้ก็แบ่งสรรปันส่วนก็จะได้เป็นชิ้นเล็กลง ก็นั่นหมายว่ากำไรที่จะได้ แล้วก็ความเร็วในการออกของก็จะช้าลง
อืมครับผม
มันก็เลยปัจจุบันนี้มันก็กลายเป็นเหมือนเป็น Red Ocean ไปแล้วจาก Blue Ocean ในเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว ทีนี้เรามาพูดถึงตัว อสังหามือแรกก็ผมสามารถจะจองพวกคอนโดพวกตามโครงการที่เปิดใหม่โดยเฉพาะโครงการที่อยู่ตามแนวรถไฟฟ้า BTS หรือรถไฟใต้ดินนะครับ รถไฟฟ้า BTS ก็จะได้ภาษี เพราะว่า สถานีที่ผ่านเนี่ยส่วนมากจะเป็น แหล่งที่แบบผู้คนไปจับจ่ายใช้สอยไปเดินทางไปค่อนข้างมาก เป็น ถิ่นที่มีไลฟ์สไตล์มากกว่ารถไฟใต้ดินนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้คือตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยผมก็หยุดซื้อพวกคอนโดต่างๆ เพราะว่าราคามันขึ้นมา มหาศาลมาก จากเดิมเนี่ยเคยซื้อแบบตารางเมตรละประมาณ 7-8 หมื่นบาท เดี๋ยวนี้ต้องซื้อประมาณสัก100,000 120,000ละ คือใน area เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผ่านมาแค่ 2 ปีนี่ราคาขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
ได้กำไรเยอะสิ
ซึ่ง
<laughs> ตอนนั้น70,000ตอนนี้ 120,000 ค่ะ
ใช่ครับก็พอได้นิดหน่อย ตอนนี้
ค่ะ
แต่มันก็มีสาเหตุปัจจัยที่มันทำให้ราคามันขึ้นมา ก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือการที่รัฐบาลเนี่ยประกาศขึ้นค่าแรง 300 บาท แล้วก็เงินเดือนปริญญาตรี 15,000เนี่ยมันก็มีผลทำให้พวกค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างไม่ว่าเป็นค่าแรงงานในการก่อสร้าง หรือตัวกระทั่งราคาของวัสดุก่อสร้าง ซึ่งแพงขึ้นตามค่าแรงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคอนโดมิเนียมเนี่ยเป็น อสังหาริมทรัพย์ประเภทที่ว่าต้องใช้แรงงานคน แล้วก็ต้องใช้วัสดุก่อสร้างเยอะกว่าอสังหาประเภทอื่น เพราะฉะนั้นราคาต่อยูนิตของคอนโดมิเนียมก็จะแพงขึ้นมาค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับอสังหาแนวราบ เช่นพวกบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ทีนี้หุ้นก็น่าจะซื้อหุ้นกลุ่มแบบคอนโดใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วหุ้นอสังหาริมทรัพย์พอดีความที่ผมเป็นนักลงทุนโดยตรงของอสังหาริมทรัพย์แล้วผมก็เลยไม่ค่อยได้ติดตามบริษัท
ค่ะ
ในบริษัทที่ลงที่อสังหาริมทรัพย์พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะไม่ค่อยได้ติดตามแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
แต่อ่านจาก paper มาก็มีหลาย ๆ บริษัทก็ ที่หลายๆที่การเติบโตอาจจะปีนี้อาจจะดี
อัตราการเติบโต
เพราะว่าปีที่แล้วมันก็มีปัญหาคือเรื่องน้ำท่วมตอนไตรมาส 4 ซึ่งมันทำให้ยอดขายของตัว
ค่ะ
พวกอสังหาเนี่ยแนวไม่ว่าแนวราบหรือคอนโดเองก็หยุดชะงักไปเลยเพราะฉะนั้นก็เลย
ค่ะ
แรงซื้อก็มาประดังเข้ามาในครึ่งแรกของปีนี้ โดยเฉพาะไตรมาส
อืม
2
มูลค่าเขาเลยดีขึ้น
เนี่ย มันก็เลยดีขึ้น มันก็เลยมียอดขาย ไม่มียอดขาย presale ก็ทำให้ดีขึ้น เพราะว่ามันเป็น เขาเรียกฝรั่งเขาเรียก pent up demand ก็คือแบบเป็นความต้องการที่อัดอั้นไว้เมื่อปลายปีที่แล้วที่เขาไม่ซื้อ
ทำอะไรไม่ได้
เขารอเขาหนึ่งคือการที่คนผู้บริโภคเนี่ยจะเดินทางไปดูโครงการก็ลำบากน้ำท่วม
น้ำท่วมค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ยังแบบว่าตอนนั้นก็ยังแบบไม่มีกระจิตกระใจที่อยากจะซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์
อืม
แล้วก็อยากจะดูว่าน้ำมันท่วมเนี่ยท่วมแค่ไหน
ค่ะ
แล้วตรง area ไหนที่น้ำท่วม area ไหนน้ำไม่ท่วมใช่ไหมทีนี้แต่ จากการที่ เราเห็นเมื่อ ปีที่แล้วที่แบบเป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบ 51 ปี
ค่ะ
เราเห็นแล้วว่าน้ำท่วมเนี่ยมันท่วมตรง area ไหนบ้าง
อืม
แล้วก็เราก็พอจะเข้าใจแล้วว่ากทมเนี่ยเขาจะขีดวงว่าถ้าเป็นกรุงเทพชั้นในเนี่ยท่วมไม่ได้
อืม
สังเกตไหมว่าตรงอย่างสีลมสามย่าน
ค่ะ
อ่าครับผม
สุขุมวิท ในตอนต้นอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะไม่ท่วมใช่ไหมเพราะว่าคือกทมเขาจะขีดวงเพื่อจะให้คือให้แบบน้ำเนี่ยออกไปท่วมตรง
อืม ค่ะ กระจายอืมค่ะ
รอบนอกมากกว่าที่จะเป็นในเมืองเพราะฉะนั้น ทำให้แบบคนเนี่ยเริ่มจะมองว่า
ทรัพย์สินในเมืองแพง
คนก็เริ่มจะมองว่าจะซื้ออสังหาก็จะซื้อเป็นพวกคอนโดที่อยู่ในเมืองซะมากกว่าเพราะจะซื้ออสังหาแนวราบในเมืองนี่ก็
ค่ะค่ะ
หนึ่งก็ไม่มีโครงการไหนทำออกมาเพราะปัจจุบันราคาที่ดินปัจจุบันเนี่ยแพงมาก
อืม ค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ย ราคาที่ตรงปากซอย039เนี่ยซื้อขายกันที่วาละ1.5 ล้านไปแล้ว
ค่ะ
ซึ่งในอดีตเนี่ยโอ้โห วาละล้านหนึ่งเราก็ไม่เคยเห็น
อืม
และเมื่อก็มาตอนเมื่อปีที่แล้ว2ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วที่มีการซื้อขายตรงที่ดินที่ตรงโฮมเพลินจิตตรงนั้นที่วาละ1.5
ค่ะ
ล้าน
ค่ะ
เพลินจิตแต่ละวาละ1.5 ล้านยังพอยังฟังดูตอนนั้นก็ยังน่าตกใจว่า
สมเหตุสมผลเออ
มันแพงนะตอนสมัยนั้นนะ
อ๋อค่ะมันอยู่ใจกลางเมือง
แต่เพราะมันอยู่ใจกลางเมืองตรงนั้นก็เป็นแบบเป็นจุดที่ค่อนข้างจะดีมากเป็น CBD เลย
center ค่ะ
สถานที่สุขุมวิท39เนี่ยจะไม่ถือว่าเป็น CBD เป็น
เอ็มโพเรียมนะ
downtown แต่ไม่ใช่ CBD
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นราคาไปตอนนี้วาละ1.5 ล้านแล้ว
มันตรงข้ามเอ็มโพ
นั่น มันตรงอยู่เยื้องๆกับเอ็มโพเรียมฮะ
อืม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 
วาละ1.5 ล้านเนี่ยมันก็แบบ
อืมโอเวอร์ไหม
มันก็น่าตกใจนะ
เห็นแล้วเริ่มเห็นเหตุการณ์ว่าวาละล้านเกิดขึ้นที่นอกจากจุดศูนย์กลาง
ใช่คือตรงสุขุมวิท39เนี่ยวาละ1.5 ล้านนี่แบบน่าตกใจมากเลยนะว่าไม่น่าเชื่อว่า
อืม
มีคนยอมซื้อกล้าซื้อสักราคาให้ราคาอย่างนั้น
ลงทุนได้อืมค่ะ
ก็หมายถึงว่า ถ้าราคาที่ดินแพงวัสดุก่อสร้างแพง
ค่ะ
ค่าแรงก่อสร้างเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนั่นก็หมายถึงว่าราคาไม่ต้องห่วงเลยว่าราคาคอนโดมันจะไม่ขึ้นมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ
อืมค่ะ
แต่นี้ปัญหาก็คือว่า แล้วผู้บริโภคเนี่ย รับไหวไหมกับราคาที่ขึ้นมา ตัวนักพัฒนาเขาก็เริ่มพยายามพัฒนาในตัว unit ให้มันไซส์มันเล็กลง แต่ก่อนเราเห็นว่าไซส์
อืม
หนึ่งห้องนอนเนี่ยมัน35ตารางเมตร36 ตารางเมตรก็ว่าเล็กแล้วเดี๋ยวนี้หดเหลือ28ตารางเมตรเป็นหนึ่งห้องนอน
100 ตารางวา ค่ะ ค่ะ หายไปอีก2 เมตร
หายไปตั้ง7ตารางเมตร ก็หมายว่า
อ๋อ
พื้นที่ลดลง 20% แล้วอย่างห้องที่เป็นสตูดิโอสมัยก่อนก็ประมาณ30ตารางเมตร
ค่ะ
ก็เป็นมาตรฐานไปละ
เออเออ
เดี๋ยวนี้เหลือบางบริษัทพัฒนาเหลือ 21 ตารางเมตรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
โอ้โหหมายว่าลดไป 30%เลยนะ
เออเออเออ
ของไซส์แต่เพราะมันก็จะทำให้แบบนักลงทุน ผู้บริโภคเนี่ย สามารถที่จะซื้อได้ แต่นั่นหมายถึงว่าคุณภาพชีวิตของเขาก็คงจะแย่ลง เพราะว่าจากห้องที่เคยอยู่
อืม
30 ตารางเมตรกลับกลายต้องมาซื้อห้องที่ 21 ตารางเมตร ในราคาที่อาจจะถูกลงนิดเดียว หรืออาจจะใกล้เคียงกับราคาเดิม
อืมอืมอืม ค่ะ
เมื่อเทียบกับ2-3 ปีที่แล้วใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันก็ยังได้แบบเข้ามาอยู่ในเมือง
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวนี้คือไลฟ์สไตล์ของคนไทยคนกรุงเทพอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันก็เหมือนคนฮ่องกงคนสิงคโปร์ซึ่งแบบว่าคือไลฟ์สไตล์คือเข้ามาอยู่ในเมืองซะมากกว่า
ค่ะ
เพราะชีวิตเมืองมันมีสีสัน
อืม
ไลฟ์สไตล์ก็น่าสนใจกว่า
แบบคุณ Kitichai เป็นต้น
อย่างผมเป็นต้น
คืออาศัยรถใต้ดินกับรถไฟฟ้าในการเดินทางนะคะ
ใช่ครับ แม้อย่างผมนี่เรียก
ไลฟ์สไตล์
ว่าแบบล้ำสมัยนะ
<laughs> ล้ำไปเลย
ล้ำสมัยเพราะผมอยู่อย่างนี้มาตั้ง10 16 17 ปีแล้ว
อ๋อเหรอ
ล้ำสมัยนะ
อืม ล้ำอะหรือจะ
ไม่ใช่ทันสมัยนะ
เออล้ำ
ล้ำสมัย
ทันนี้ยังแค่อยู่เขาเรียกอะไรนะ
ทำหน้า
บันไดรถไฟฟ้าขั้นแรกอันนี้แกล้ำไปหลายสถานีแล้วนะคะ
ครับ
<laughs> ค่ะแล้วนอกจากเรื่องราวของเทรนด์ก็เชื่อว่าเทรนด์ของธุรกิจอสังหาน่าจะมีมูลค่าต่อ
ก็ยังไปได้เรื่อยๆเพียงแต่ว่าอย่างณตอนนี้อย่างผมเองผมเป็นนักลงทุนผมซื้อผมก็หยุดซื้อแล้วเพราะว่าราคาต่อตารางเมตรมันขึ้นมาสูงมาก
ค่ะค่ะ คุณหยุดซื้อดิสิงคโปร์มาซื้อนะ
ก็ดีครับเพราะผมยังมีอยู่ในพอร์ตผมอยู่มาซื้อกับผมก็ดีนะอย่างยกตัวอย่างเนี่ย
<laughs> ค่ะ
คอนโดที่ผมมีอันนึงอยู่ตรงอโศกเนี่ย
ค่ะ
ผมตอนนี้ประกาศขายตารางเมตรละ 75,000 ณตอนนี้เนี่ยแลนด์เฮาส์กำลังขึ้นโครงการใหม่
ค่ะ ค่ะ
ประกาศขายคร่าวๆตารางเมตรเริ่มต้นที่แส
อ๋อห่างตั้ง30,000
นกว่า ซึ่งห่างจากผมประมาณไม่เกิน300 เมตรแล้วถามว่า
อืม
location ระหว่างของผมกับของแลนด์เฮาส์ของผมดีกว่าอีกด้วยซ้ำ
อืม
เพราะผมเนี่ยเดินประมาณ3นาทีถึงท่าเรือแสนแสบคลองแสนแสบเดิน3นาทีถึงรถไฟใต้ดินสถานีเพชรบุรีเดิน7นาทีถึงแอร์พอร์ตลิงก์ขณะที่ของแลนด์เฮาส์เนี่ยเขาอยู่ตรงกลางอโศก
เออเดินท่าไหนเกือบกิโลนั่นน่ะ
อะไรครับ
<laughs> เดินท่าไหนเกือบกิโลนั่นน่ะ
ท่าไหนครับ
<laughs> ถึงได้เร็วขนาดนั้น
ไม่มันใกล้นิดเดียวมันประมาณ200-300 เมตรเอง200 เมตรเอง
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ให้แลนด์เฮาส์เนี่ยเลยเข้าไปอีก300 เมตรเข้าไปมันอยู่กลางอโศกมันอยู่ตรงกลางคือ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยู่ใกล้ BTS ไม่อยู่ใกล้รถไฟใต้ดินคือจะมาอันไหนไกลหมด
ค่ะ ค่ะ
ยังขายตังเมตรละประมาณแสนต้นๆเลย
อ๋อค่ะเนาะค่ะดีขึ้นนะคะ
อันนี้ยกตัวอย่าง แล้วก็ตรงหัวมุมตรงแยกอโศกเพชรเนี่ยคิวเฮาส์คุณภาพเฮาส์เขาซื้อที่ไว้ละ
อืมค่ะ
กำลังจะขึ้นโครงการ
อืม
ผมประมาณได้เลยว่าประเมินได้เลยว่าเขาทำออกมาในตังเมตรต้องแสนกว่า up แน่นอน
น่าจะไปซื้อไหมคะ
มันต้องเดี๋ยวเขายังไม่ประกาศราคายังไม่เห็นรูปร่างโครงการว่าเป็นยังไงและราคาเท่าไหร่
อืมอืมอืมจะล้ำขนาดไหน
แต่โครงการเขา location เขาดีมากเลยนะ
ค่ะติด
อยู่หัวมุมเลย
ค่ะค่ะคงไม่มีตึกมาบัง
นะไม่มีฮะ
<laughs> ค่ะค่ะ
หัวมุมเลย
ค่ะนอกจากเรื่องราวของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะพักสักครู่ในช่วงหน้าเห็นคุณ Kitichai ก็ไปฟังในเรื่องราวของช่องทางการลงทุนนะคะจากทางด้านโบรกเกอร์ใหญ่
ครับ
แห่งหนึ่งนะคะมาเล่าสู่ให้กับคุณผู้ชมฟังในช่วงท้ายสัปดาห์ในช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
กลับมาในเบรกที่3นะครับเมื่อกี้เราเกริ่นกันไว้ว่าคุณ Kitichai ก็จะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้นักลงทุนฟังเกี่ยวกับการสัมมนาที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้
ครับ
ครับผม
คือเมื่อเช้าผมไปเข้าไปฟังสัมมนาของบริษัทหลักทรัพย์ภัทรธนกิจซึ่งปัจจุบันนี้เขากำลัง ใกล้จะ merge กับการ merge กันระหว่างภัทรธนกิจกับเกียรตินาคินกำลังจะเสร็จสิ้นละตอนนี้ก็ต่อไปก็คือทางภัทรเนี่ยก็จะเป็นคือถ้าเจอคุมในด้านเรื่อง IB คุมเรื่องบริษัทหลักทรัพย์แล้วคุมเรื่องบลจ.เกียรตินาคินด้วย
ค่ะ
ต่อไปก็ทุกอย่างนี้ก็จะอยู่ under ของภัทรและโดยที่ตัวเกียรตินาคินเองเขาก็จะส่งคนเข้ามาเป็นบอร์ดของภัทรด้วย
อืม
มันก็แบบว่ามันก็เหมือนกับเป็นการ win-win การช่วยเสริมธุรกิจซึ่งกันและกันเพราะว่าตัวภัทรเองเขาก็เก่งเรื่องบทวิเคราะห์เรื่องแล้วก็มีลูกค้าที่พวกเป็น high net worth ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ส่วนเกียรตินาคินเขาก็เป็นแบงก์เพราะฉะนั้นเขาก็มีอำนาจสามารถเรื่อง รับฝากหรือกู้อะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ภัทรปัจจุบันเนี่ยเขาไม่มี margin ตอนนี้พอ merge กันเขาก็ภัทรก็จะเริ่มมี margin เป็นต้น
ค่ะ
นะครับ
มีส่วนต่างรายได้เข้ามา
ครับก็จะทำให้คงภัทรก็จะ ดีขึ้นแต่ว่าภัทรนี้แต่มันก็
งั้นซื้อหุ้นภัทรหรือ
too late แล้วเพราะว่าตอนนี้เขาจะต้องคนที่ถือภัทรจะต้องไปแลกหุ้นเป็นเกียรตินาคินไป
แลกเอาหุ้นเกียรตินาคินนะไม่งั้นซื้อเกียรตินาคินไว้ไหมล่ะ
ก็ไม่ซื้อ
<laughs> แต่ดูเทรนด์ของก็คือสนับสนุนซึ่งกันและกันกับการควบรวมกิจการตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะกลุ่มลูกค้าเขาไม่ค่อยซ้ำกันไงเพราะฉะนั้นมันก็จะมันเป็นการเติมเต็มให้กันซึ่งกันและกันได้ดี
ค่ะ เติมแต่งเติมเต็มให้กันได้
นะครับ
ค่ะใครที่เป็นลูกค้าภัทร ก็ตามกันไปอยู่ภายใต้ร่มของเกียรตินาคิน
ก็ ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้ภัทรก็จะมีปีกซึ่งแข็งแรงขึ้นไม่ว่าเรื่องได้เงินทุนอะไรแต่มีอะไรเงี้ยแล้วก็ยังอาจจะได้เสริมจากลูกค้าทางเกียรตินาคินบ้างอะไรเงี้ยนั่นเป็นต้นนะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นมุมมอง แล้วไงอ่ะแล้วได้อะไรมา
ครับ อันนี้พูดถึงตัวบริษัทภัทรตอนนี้เรามาพูดถึงตัวในงานสัมมนาเนี่ยเขาก็มองว่าปลายปีที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยถ้าอยู่ที่ว่าใครจะได้ใครจะได้เป็นประธานาธิบดีพรรคไหนจะได้
ค่ะ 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 ใครจะได้เขาเก่งไหมคะ
เขาไม่ได้เก่งเพียงแต่เขาพูดทำนองลักษณะว่า
ถ้าโอบามาได้
ถ้าเป็น ริพับลิกันคือมิตต์ รอมนีย์ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือเขามองอย่างนี้ว่า จากอดีตเนี่ยถ้าเป็นพรรคริพับลิกันได้ทั้งสภาสูงสภาล่างเนี่ย หุ้นไม่ดี
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าถ้าสับกันคือแบบ มีพรรคหนึ่งหรืออย่างเช่นเดโมแครต
สภาล่างอ่ะ
สภาล่างกับสภาบนคนละพรรคกันเนี่ย
มันถ่วงดุลกันได้
มันถ่วงกันได้เศรษฐกิจจะดีแล้วก็หุ้นก็จะดีด้วย
อ๋อก็ต้องจับตาดูช่วงปลายปี
เป็นลักษณะอย่างนั้นครับแต่ว่าเขาบอกว่าแต่ถ้าระยะสั้นถ้ามิตต์ รอมนีย์ได้เนี่ยหุ้นอาจจะขึ้น
อืม
ในระยะสั้นๆก่อนทั้งนี้เพราะว่าเขามองว่าตัวนโยบายของมิตต์
ค่ะ
รอมนีย์เขาแบบ เหมือนกับสนับสนุนเศรษฐกิจแล้วก็พยายามตัดเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องสวัสดิการของรัฐอะไรพวกนี้ด้วยประมาณนี้
กระชากเศรษฐกิจ ค่ะ แขกเขาจะอนุรักษ์นิยมกว่าใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ เดโมแครตเขาจะบอกว่ารีดภาษีคนรวยมาช่วยคนจน
จนอะไรเงี้ย
แต่อันนี้เขาจะแบบ
ค่ะ ตัดค่าใช้จ่าย
หนุนพวกธุรกิจใหญ่ๆพวกอะไรเงี้ยถ้าเป็นริพับลิกันอะไรเป็นต้น
อืม ริพับลิกันอืม
แล้วก็มองว่ามีโอกาสที่อาจจะ ไม่เดือนกันยาก็
พฤศจิกา
ไม่เดือนกันยานี้ก็ปลายปีนี้ที่ประชุมเฟดเนี่ยก็อาจจะมีการออกมาตรการ QE 3 คือมันขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมาในเดือนกันยาว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาฟ้องว่าตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาเริ่มจะไม่ดีแล้ว
ดี อ๋อค่ะ
ไม่ดี
ก็จะมีออก QE 3แต่คิดว่าแต่ถ้ายังตัวเลขยังพอไปได้อยู่เฟดก็จะขยายเลื่อนเวลาไปเป็นปลายปีเพื่อจะดูตัวเลขเศรษฐกิจและเพื่อประเมินว่าจะออก
อืม
QE 3อีกใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย QE 3เนี่ยน่าจะออกภายในปีนี้ค่อนข้างจะฟันธงอย่างลักษณะนั้น
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งมุมมองหนึ่ง
ได้ค่ะ เดี๋ยวติดตามกันในสัปดาห์หน้ากับคุณ Kitichai ต่อนะคะ